สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะกลับมาเจอกับครูแคทรีนาของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง fear หรือความกลัวค่ะ How about the fear, Katharina?
Well, we have to see that we are all on a journey of a hero.
อื
Each person born into this time has a very specific role to play.
ม ว้าวก็คือครูแคทรีนาบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้พวกเราทุกคนเนี่ยกำลังอยู่บนการเดินทางที่จะเป็นฮีโร่ในตัวของเราเองนะคะทุกๆคนเนี่ยจะต้องเรียนรู้ว่าทุกคนเราเกิดมาบนโลกนี้นะคะเรามีบทบาทอะไรบางอย่างที่เป็นพิเศษเฉพาะตัวของเรานะคะที่เราจะต้องเล่นบทบาทนี้บนโลกนี้ค่ะ
So if we are born, we experience a lot of things that are memories.
อือฮึ อื ม
A memory is like a snapshot of a moment.
อือฮึ อา
It's like when you take a photo of a moment.
อะฮะ yeah
And this snapshot is always connected with an emotion that you have to this time.
โอเค ก็คือว่าเหมือนกับว่าเวลาเราใช้ชีวิตเนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็เหมือนกับว่าทุกๆคนเนี่ยเรามี memory อยู่ในตัวนะเรามี memory อยู่ในตัวเหมือนเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยค่ะเราถ่ายรูปแป๊ะเราก็จะเก็บไว้ใน memory ของเราชีวิตเราก็เป็นแบบนั้นเลยนะคะอืม
And so we can say the stronger the emotions of that moment,
อือฮึ อืม
the more to the surface it comes when just a similar situation comes up in life.
โอเค แล้วก็ตัว memory นะคะที่เราเก็บไว้ใน memory ตัวของเราเนี่ยนะคะมันก็จะมีผลกระทบกับอารมณ์ของเรานะคะซึ่งอารมณ์ของเราเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตของเราในแต่ละช่วงขณะนะคะ
So the emotional state of the moment that a memory is made, like a memory clip, is afterwards important of how we create our life.
อื ม อืมนะคะก็เหมือนกับว่าเวลาเราเก็บ memory เข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนกับเราทำคลิปวิดีโอนะคะเวลาเราทำคลิปใช่ไหมคะเอา memory แล้วก็เอาดึงจากใน memory ของเราเนี่ยมาต่อๆกันมันก็จะเป็นวิดีโอเรื่องหนึ่งถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกๆคนก็จะสามารถดึงเอาเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่ใน memory ของเราเนี่ยออกมาใช้เพื่อสร้างชีวิตของเราเองค่ะ
So since very often the fear emotion is stronger in these days than the happy emotions, it's very seldom that people have so strong happiness that it gives such strong imprint.
อือฮึ อืม อ๋อ อือฮึ โอเค
But fear, usually in our kind of society where fear is indicated, we have to be afraid of everything nearly.
อือ ฮึ อือ ฮึ
So these memories are usually very strong.
อือฮึ โอ้ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยทุกๆคนเหมือนกับจะเก็บ memory ของ fear หรือว่าความกลัวมากกว่า happiness หรือความสุขนะคะ ตอนนี้เราทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับความกลัวถูกไหมคะยิ่งโดยเฉพาะในช่วงเวลาเนี้ยซึ่งมันมีผลรุนแรงมากกับอารมณ์ของเรานะคะไม่แพ้ความสุขหรือ happiness ที่เราสร้างขึ้นแต่บังเอิญว่าตอนนี้ทุกคนไปอยู่ใน memory เอา memory ของความกลัวออกมาใช้นะคะ
So for my training and my work with people, I would say that the average person in the moment is about 70% fear and or negative memories and about 30% positive memory, just an average.
อือฮึ อื ม อือ ฮึ No. อ๋อแล้วก็อุ๊ยตรงนี้เป็นข้อมูลที่น่าตกใจมากเลยบอกว่า 70% ของผู้คนในตอนนี้นะคะ Memory ของคน 70% เนี่ยส่วนมากเราจะใช้ Memory ของเรา 70% เราดึงออกมาจากความกลัวแล้วก็อีก 30% ของเราเราดึงมาจากอารมณ์ลบ
And since this memory is so strong, it becomes our now, the moment of now.
อ๋อ
And we are in a lot of people say,
อะ ฮะ
are in a constant consciousness level of fear.
อ๋อแล้วก็สิ่งนี้นะคะมันก็จะมีผลกระทบกับตอนนี้ของเรา now หรือว่าปัจจุบันของเราเนี่ยนั่นเท่ากับว่าถ้าเกิดเราดึงแต่ fear แล้วก็ความกลัวหรือว่าอารมณ์ลบออกมาใช้เนี่ยนั่นแสดงว่าตอนนี้เราใช้ชีวิตอยู่กับความกลัวปัจจุบันของเราเนี่ยนะคะปัจจุบันของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความกลัวค่ะอืม
If you are in a consciousness of fear, that means that you are in the past.
อื ม อ๋อแล้วที่สำคัญนะคะถ้าเราใช้ชีวิตอยู่กับความกลัวนั่นหมายถึงเรากำลังใช้ชีวิตอยู่กับอดีตและสิ่งที่ผ่านมาแล้ว
What is very important that if we want to live our life, that we come into the here and now, in the present moment.
อื ม อือฮึ อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเรามาที่นี่นะคะในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเรามาเพื่อที่จะอยู่กับ here and now เรามาเพื่อที่จะอยู่กับที่นี่ตอนนี้
There are many ways to get there,
เอ อ
but first we need to know why we are in fear.
อะ ฮะ
So we have to acknowledge this one, and we have to acknowledge the fear.
อื ม
It's not just going away.
โอเค ก็คือเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เราจะต้องมาเรียนรู้กันนะคะว่าไอ้ความกลัวของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วที่สำคัญก็คือมันออกไปไม่ได้ง่ายๆด้วยล่ะ <laughs> โอเค
Where should it go, no?
อ้าว <chuckles> แล้วจะเอาไปที่ไหนอะแล้วจะเอาไอ้ความกลัวนี้ไปที่ไหนอะว่าต้องเอามันออกไปยังไงเอาออกไปที่ไหนอะ
Okay.
<laughs> How?
So what we have, the moment that a fear come up,
เออ <chuckles> อื ม
we have to look at the fear. We cannot just avoid it. But
อ๋อ
I'm afraid of certain things. I'm afraid of pain, for example.
โอเคครู Katharina ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าความกลัวนี่มันขึ้นมานะคะก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปขับไล่อะไรมันนะคะแต่ว่าต้องรู้ว่าความกลัวเนี่ยมันมาจากไหนความกลัวเนี่ยมันคืออะไรค่ะอืม
So when I feel that this kind of fear is coming up,
อืม
I can counteract it with gratitude.
สำหรับครู Katharina เนี่ยนะคะเมื่อความกลัวได้เกิดขึ้นกับครูด้วยเนี่ยนะคะครูจะรู้สึกว่าจะใช้การขอบคุณขอบคุณ gratitude อ่า
Yeah.
ค่ะ
So for example, if I come to a point, say I have a headache, and I really don't like a headache.
อือ ฮึ อา Yes, yeah,
<laughs>
อย่างเช่นสมมติว่าคุณครูปวดหัวนะคะแน่นอนไม่มีใครชอบปวดหัวครูก็ไม่ชอบปวดหัว Yeah, and then what?
First of all, there might be physical
อ่าฮะ
reasons behind it. And very often is that we are dehydrated and we can drink water, and that helps a lot already to get headache off.
อา อ๋อนะคะครูก็บอกว่าก็ส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าเกิดอาการปวดหัวเนี่ยนะคะครูก็จะกลับไปดูไปคิดที่สาเหตุว่าทำไมฉันปวดหัวส่วนมากแล้วอาการปวดหัวเนี่ยค่ะท่านผู้ชมจะมาจากทางร่างกายนะคะ <laughs> เพราะมีเสียงตุ๊กแก <laughs> มีเสียงตุ๊กแกด้วยโอเคก็เป็นธรรมชาติของบ้านครู
That's confirmation.
Yes, that's confirmation อันนี้ตุ๊กแกมาช่วยเรายืนยันว่าเอ้ยที่ถูกต้องแล้วนะตุ๊กแก
<laughs>
yes yes <laughs> โอเคเราบอกว่าเวลาครูปวดหัวเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะมาจากทางร่างกายนะคะและส่วนมากแล้วการปวดหัวเนี่ยมาจากการที่เราเนี่ยแห้ง dehydrated dehydrated นี่เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยนะเกิดมาจากการที่เราแต่ตัวของเราแห้งหรือว่าขาดน้ำนั่นเองปวดหัวก็ต้องไปดื่มน้ำเยอะๆนะคะอืม
The headache itself is very seldom a real pain in the head.
อือ ฮึ
I mean, you can have a tumor and have a headache from this.
อืม อือ ฮึ
I mean, in any case, if you have a regular headache, go and see a doctor, check it out.
อื ม
But
อือฮึ
if something just happens spontaneously, first hydrate.
อื
Then second of all, take a moment out.
มๆๆ
A lot of people, they think way too much.
อือฮึ
And then their thinking is fear-based, and this reaches inner organs.
อื ม อือ ฮึ
And then from an inner organ,
อื ม
it can give, for example, you can be constipated, or you have with the fear is also very much connected with the kidney.
โอเคนะคะครูบอกว่าถ้าเกิดว่าโอเคอย่างแรกเนี่ยนะคะถ้าสมมติว่าการปวดหัวของเราเนี่ยบางทีถ้าเกิดเราปวดหัวหนักๆมากเกินไปมันอาจจะเพราะว่าเราอาจจะมีอาการบางอย่างนะคะอย่างเช่นเนื้องอกหรืออะไรก็ตามแต่นี้ทุกคนจะต้องไปหาหมอนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปวดหัวแบบมันปวดหัวแบบเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็ปวดมันอาจจะเพราะว่าเกิดมาจากตัวเราเนี่ยค่ะเกิดมาจากตัวเราหนึ่งอาการขาดน้ำของเรานะคะทีนี้ครูก็โยงไปว่าอาการขาดน้ำของเรา น่าสนใจมากมันเกิดมาจากความกลัวนะ Dehydrated happen because of fear as well แล้วก็การขาดน้ำของเราเนี่ยใครจะไปรู้ว่าการขาดน้ำของเราเนี่ยเกิดมาจากความกลัวด้วยท่านผู้ชมส่วนมากแล้วมันเกิดมาจากความกลัวนะคะแล้วความกลัวของเราเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับสภาวะทางร่างกายเพราะว่าเวลาเราเกิดความกลัวอารมณ์เนี้ยมันจะไปกระทบกับไต
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah,
หรือ kidney
because remember your life back, how many times you are in a very difficult situation. Oh, I just need to go pee first because,
อ่า
this is the reaction of the kidney
ว้าว
of fear that you need to pee. And
ว้าว
it's also sometimes in an examination or so, you <laughs> need to run to pee. That's the only excuse that you have for a teacher <laughs> to leave the room.
yeah อ้าว ว้าว <laughs> อ้าปากค้างเลยครูเก๋ทุกคนนึกออกไหมคะว่าเวลาทุกคนเกิดความแบบโอ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ทุกคนจะปวดฉี่ทุกคนจะปวดฉี่แล้วก็จะบอกว่าฉันอยากไปฉี่ไปฉี่ก่อนได้ไหมเวลาใช่ไหมเวลาคนจะแบบเฮ้ยเราต้องพูดเนี่ยโอ๊ยแต่เราจะปวดฉี่จะขอไปฉี่ก่อนเนี่ยก่อนจะเข้าห้องสอบทุกคนก็จะมีอาการโอ๊ยจะปวดฉี่ขอไปฉี่ก่อนเห็นไหมคะแล้วตรงนี้เพราะว่าเรากลัวไงเรากลัวใช่ไหมคะเรากลัวเราเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมันเลยปวดฉี่มันไปที่ไตจริงๆด้วยโอ
And the teacher cannot say no because you need to pee, and that's a need
้ เอ อ yeah <laughs>
that <laughs> nobody can say no.
แล้ว yeah แล้วครูก็ต้องให้เราออกไปจากห้องสอบใช่ไหมแล้วเรานั่งอยู่แล้วเราปวดฉี่ปวดฉี่อะ
<laughs>
<laughs> มันก็ต้องไป
I just want to say that everything that we usually feel,
อืม อื
that it has an kind of a source somewhere inside of the body, but very seldom in the head in the case of headache.
ม อื ม อ๋อนะคะก็ครูก็บอกว่าทุกอย่างที่เรารู้สึกเนี่ยมันสะท้อนกลับเข้ามาที่ร่างกายของเราหมดเลยนะคะอวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะ
But every symptom that we have in the body, every fear of pain is connected with the memory.
อือฮึ อ๋อแล้วก็ทุกๆความกลัวหรือว่าทุกๆความเจ็บปวดของเราเนี่ยมันไปเชื่อมต่อกับ memory หรือความจำของเรา
And it's mostly a memory that you don't have consciously. That means you don't consciously remember something.
แล้วมันก็เป็นความจำที่เราไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ในนี้นะคะเราไม่รู้ว่ามันอยู่ในนี้ด้วยมันเป็น memory ที่เราไม่รู้ว่ามันมีอยู่โอเค
We can say the symptom has fallen into the body. When it falls out of consciousness, it falls down into the body.
อ๋อแล้วพอไอ้ตัว memory ตัวเนี้ยมันอาจจะคล้ายๆกับว่าพอมันแสดงผลขึ้นมาเนี่ยนะคะมันก็จะตกลงมามันก็เชื่อมต่อไปที่ร่างกายของเราเลยนะคะอืม
So there are many ways how we can work with that. But the first thing that we have, like if you have some kind of pain,
อือฮึ อื ม
first of all, of course, do something physical. Like if somebody lays on the road bleeding, you don't tell them about the symptoms.
โอเค
You first fix the wound.
อ๋อค่ะก็คือเหมือนกับว่าเวลาเราเกิดความอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องกลับไปดูที่ร่างกายของเราเหมือนกับว่าเราเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยนอนอยู่กลางถนนอย่างงี้ใช่ไหมคะนอนอยู่กลางถนนเนี่ยอันดับแรกเลยเราก็ต้องไป fix ที่ร่างกายของเราของเขาก่อนถูกไหมเราต้องไปดูว่าเขามีบาดแผลอะไรก่อนอย่างเงี้ยนะคะเออ
But then start to work with gratitude. Say, for example,
อือฮึ
you have a healthy body otherwise. Talk to your organs. Thank you, liver, for doing your work.
อ๋อ
Thank you, kidney, for doing your work.
อะฮะ
And send them love. This is a very strong healing process.
โอ้เนี่ยนะคะก็คุณครูก็บอกว่าเราก็ต้องกลับมาที่รักษาที่บาดแผลของเราก่อนคือร่างกายเนี่ยในระดับ physical เนี่ยนะคะด้วยการแสดงความขอบคุณด้วยการแสดงความ gratitude หรือว่าขอบคุณนะคะขอบคุณ liver ขอบคุณตับของฉันที่สามารถทำงานให้ฉันได้ดีอะไรเงี้ยนะคะขอบคุณขอบคุณไตของฉันที่ยังทำงานให้ฉันได้ดีก็คือได้กลับมาขอบคุณอวัยวะที่ภายในร่างกายของเราก่อนนะคะอืม
So we are grateful if you do that as a, say, meditation, a morning or evening, at one time go through the body.
อา
Thank you, feet, for walking me every day, your legs for carrying me, and so on. Just go through the body
อา
and give a gratitude to your body for helping you to experience life
อา
as a spirit incarnated in the human body.
ว้าวโอเคเพราะฉะนั้นนะคะทุกๆคนคะเวลาตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะคะก็ทำสมาธินิดหนึ่งเป็นสมาธิขอบคุณนะคะแบบ same like gratitude meditation right ก็คือเป็นสมาธิขอบคุณนะคะทุกๆเช้ามาก็ขอบคุณขอบคุณเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยนะคะอวัยวะต่างๆภายในร่างกายของเราเนี่ยนะคะอืม
So if you go into a consciousness of gratitude,
อือฮึ อืม
fear will be much less.
อ๋อถ้าเกิดว่าเราฝึกตัวเองเนี่ยให้อยู่ในสติสัมปชัญญะของการขอบคุณได้บ่อยๆเนี่ยนะคะความกลัวของเราเนี่ยก็จะหายไปเองนี่เป็นวิธีกำจัดความกลัวอา
Yes. And then you can start the journey of a hero.
อ๋อแล้วเราก็จะอยู่บนเส้นทางของการเป็นฮีโร่ในตัวเราเองอา
Because at one point you will realize that fear is an illusion.
อะ ฮะ และณจุดหนึ่งบนการเดินทางเนี่ยเราก็จะได้รู้เองว่าความกลัวของเราเป็นแค่ภาพมายาเท่านั้นเองอา
When you think at situations that you were fearful before, when you look back in your life, it actually was never as bad as you expected it to be.
อะฮะ อืม โอเคตอนนี้ทุกคนลองดูนะคะว่าแล้วมองย้อนกลับไปที่อดีตของเราเนี่ยที่เราเคยคิดว่ามันน่ากลัวมากเลยเนี่ยแต่พอเรามาอยู่ณจุดนี้แล้วเนี่ยนะคะเราจะกลับไปมองเห็นเลยว่าเฮ้ยจริงๆมันก็ไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดนั้นนี่นา
But the really bad things that happen in life,
อืม Yeah.
we have no time to have fear before.
แต่ว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุด เลวร้ายที่สุดที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตก่อนตอนนี้ก็คือ we have no time to
To fear it, because it suddenly comes and we don't see it come.
อ๋อ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะคะก็คือเราไม่รู้ว่าความกลัวมันเกิดขึ้นตอนไหน เพราะว่ามันเกิดเอง
So, for example, I had a car accident, really bad one, that the car turned around.
อื ม
I was on the roof in a pond that luckily had no water. Otherwise, I wouldn't be here.
Yeah.
I had no time to have fear, but I still have this kind of fear from this accident when I drive sometime. And then I have to say, I'm very grateful that this is in the past and has no influence for me in the present moment.
อ๋อ ก็คือว่าครู Katharina ยกตัวอย่างนะคะว่าครูเคยขับรถครั้งหนึ่งเนาะ I know that right
Yeah, you know that accident.
ครูเคยขับรถครั้งหนึ่งแล้วก็รถยนต์ของครูเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะคะพลิกคว่ำอย่างนี้เลยพลิกคว่ำอย่างนี้เลยนะคะก็จริงๆแล้วมีเวลากลัวไหมตอนนั้นไม่มีเวลากลัวเลยนะท่านผู้ชมทุกอย่างมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นเองนะคะแต่ว่ามันจะอยู่ที่ว่าเราจะเก็บตรงนั้นมาให้กลายเป็นความกลัวหรือว่าเราจะเก็บตรงนั้นมาให้กลายเป็นการขอบคุณอะไรบางอย่างที่มันได้เกิดขึ้นอย่างครูก็บอกโชคดีมากเลยนะที่ตรงนั้นมันไม่ได้คว่ำลงไปบนน้ำเมื่อเกิดมันคว่ำลงไปบนน้ำเนี่ยก็เดทซีมาแง่แก่ใช่ไหมคะพอผ่านมาก็รู้สึกขอบคุณอย่างเงี้ยแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มันไม่ได้มีเวลาสำหรับความกลัวนะมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเองอ่ะอืม
<laughs> So every time when fear is coming up, if we replace it with gratitude for the moment, just look in the moment what you have.
อื ม อือฮึ
I have a healthy body, I have a roof over my head, I have food every day.
อื มอื ม อื ม อือฮึ
Don't look at the fear, transform it into gratitude.
โอเค
Then you can really live your life and create it.
อะ ฮะ โอเคนะคะครูก็บอกว่าจริงๆแล้วตอนนั้นน่ะฉันไม่ได้มีเวลากลัวหรอกเพราะทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเมื่อมันผ่านมาแล้วต่างหากเมื่อมันผ่านมาแล้วต่างหากว่าฉันก็มีตัวเลือก2ตัวคือฉันจะกลับไปกลัวมันหรือฉันจะกลับไปขอบคุณมันนะคะเหมือนกับทุกๆคนเลยนะคะตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราย้อนกลับไปสู่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะมันอยู่ที่เราจะเลือกเองว่าเราจะกลับไปกลัวมันหรือว่าเราจะกลับไปขอบคุณมันนะคะอื ม
So go into a consciousness of gratitude.
อือฮึ
We can talk in another clip about more about this topic. There is much more to say, but if you start now just to go into a gratitude, you will see already shifts and changing happening in your life.
โอเค Yes อะ ฮะ โอเคครูบอกว่าถ้าเกิดเราจะพูดกันถึงเรื่องของการแสดงความขอบคุณในชีวิตเนี่ยนะคะ gratitude เนี่ยนะคะโอ้ยเดี๋ยวเราต้องพูดกันอีกเยอะเลยนะคะจะมีอีกหลายๆคลิปหน้าที่ตามมานะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกคนเลือกที่จะนำความขอบคุณต่อชีวิตนะคะ กลับเข้ามาในชีวิตก่อนนะคะ
And focus on what you have.
แล้วก็เพราะว่ามันเป็นหนทางเดียวนะคะ ที่จะยกระดับของชีวิตได้นะคะ แล้วก็มาโฟกัสกับสิ่งที่เรามีอยู่ here and now right ณตอนนี้ที่นี่ตอนนี้นะคะ
Yeah. Even in the situation we have now, you're still here. You still have a body, you still have food.
Yes
So just focus on this and realize that everything that we experience has a reason.
Yeah ก็คือแม้แต่สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็เราก็ต้องขอบคุณว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีร่างกายอยู่นะ เรายังมีร่างกายอยู่และเราก็ยังมีอาหารทานอยู่นะคะ เราก็ยังมีอาหารทานอยู่ เราก็ต้องแสดงความขอบคุณตรงนี้นะคะ ว่าเราก็ยังมีชีวิตอยู่ได้นะคะ
Okay.
โอเค ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ก็เดี๋ยวติดตามครูเก๋และครูแคทรีนาในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ Gratitude so what give the gratitude to the audience ก็ขอบคุณครูเก๋กับครูแคทรีนาก็ขอแสดงความขอบคุณกับ
Yes. Yes. <laughs> Thank you.
ทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ